คูณสี่โอ้โห นี่ไงมาแปดแสนนี่ไง สำหรับผู้เล่นใหม่กดมาที่โปรโมทตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นใส่โค้ดตามผมรับไปเลยฟรีๆหนึ่งแสนชิปนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Royal Casino กันเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้เราจะมา สอนเอ่อก็เรียกว่าขายชิปกันด้วยนะครับในคลิปนี้เดี๋ยวจะ ต้องยิงให้ได้ประมาณสัก สามล้านก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปออกไปขายให้ดูเนาะ โอเค อันนี้ก็ต่อจาก part ที่แล้วเลย เดี๋ยว มาห้องระดับสูงนะครับ อันนี้ ก็จะมาบอกนะครับผลของเอ่อ ที่ผมบอกว่าจะแจกบัตรทรูห้าสิบบาทนะครับของรอบที่แล้วนะครับ ก็คือไม่มีคนไปคอมเมนต์ในเพจเลยนะครับนั่นก็ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวให้คอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็น ยังไงแจกหนึ่งแสนชิปดีไหม เอออ่ะถ้าคลิปนี้มียอดกดถูกใจ ห้าสิบ ไลค์แล้วก็ยอดดูนะครับ เกินสองร้อยครับเดี๋ยวผมจะมาแจกเลย คอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้าถึงปุ๊บผมมาแจกเลย โอเค ในคลิปหน้าเนาะ โอเค คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยิงยิงไปก่อน ถ้ามันถึงเดี๋ยวจะมาตัดมาให้ดูอีกนะ โอ้ตอนนี้ถ้วยสมบัติทองมาแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นเกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงเนาะค่ะสำหรับใครที่อยากลองโหลดมาเล่นนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย โหลดเสร็จก็อย่าลืมใส่โค้ดที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปด้วยนะ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ผมได้ทำคลิปต่อไปเนาะโอเค ตอนนี้ก็ยิงไปก่อนนะครับ ยิงไปเรื่อยๆดูกันไปก่อนนะเพลินๆ เล่นเกมยิงปลาอย่ารีบนะครับ พยายามยิงเรื่อยๆนะครับ อย่ารีบมันจะ หมดไวนะครับผม
One hour later.
ก็ผมยิงมาได้สักพักแล้วนะ ตอนนี้ชิปเหลือหนึ่งล้านนะจาก มาล้านห้าแสนกว่านะทุกคน นี่ผมยิงแต่เค้กเลย เค้กเนี่ยได้ดีมากเลย ถ้าเป็นแบบพวกตัวคูณเนาะ ที่มันแบบว่า เอาชิปนี่ไงนี่ไงทุกคน อันนี้แหละ อันนี้แหละ มาก่อนทุกคน สี่หมื่น อือหือ คูณสาม อือหือ แปดหมื่นคูณสี่ โอ้โห หมื่นสองคูณสี่ โอ้โห สองแสนแล้วทุกคน สองแสนห้าพันนะ คูณสี่ โอ้โห นี่ไง มาแปดแสนนี่ไง โอ้โห สุดยอดมากเลยอันเนี้ย คือมันได้ดีนะอันเนี้ย นี่นี่ทุกคน ลอง ลองยิงอันนี้ดู ลูกคิวบิด เออ มันจะได้ดีแม่เนี่ย ยังว่ามาแล้วเว้ย โอ้โห ใครแช่แข็งมา ผมไม่ชอบแหละ คนแช่แข็ง มัน มันแบบยิงยากนะ นี่ไง ได้ปลาวาฬมาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย แตกรัวๆแล้วครับทุกคน จังหวะนี้คือแบบแตกรัวๆนะทุกคน โอ้โห ดูดิ คูณสิบ คูณสอง สองร้อยสี่ เท่าไหร่ แสนสี่นะทุกโอ้โห มาอีกละมาอีกละ หัวใจทุกคนหัวใจ คุณว่าไงโอ้โหตอนนี้คือแบบ บึ้มบั้มมากทุกคนคือแบบมองอะไรแบบแทบไม่ออกแล้ว อืม เฮ้ยทุกคนทั้งเดือนห้าแสนเลยว่ะ โอ้โหเยอะจัดว่ะทุกคน โอ้โห สองล้านแล้วทุกคน ขาดที่แค่ล้านหนึ่งเฮ้ยแล้วรางวัล พลังงานซุปเปอร์อือหือมาอีกสี่แสนทุกคน โอ้โหจังหวะมันจะขึ้นก็ขึ้นเนาะ เออ ถ้วยสมบัติทองมาหน่อยดิ มาหน่อยดิถ้วยถ้วยโอ้ยลิ้นพันไปหมดละ พูดไม่ถูกนะดีใจเกิน ถ้วยสมบัติทองมาหน่อยนี่ดูมันแตกโคตรยากเลย ผมยังไม่เคยเห็นใครยิงถ้วยสมบัติทองในโหมดนี้แตกเลยนะทุกคน มันทันที่ประมาณเท่าไหร่ห้าแสนหรือเปล่าจำไม่ผิด เท่าไหร่อะตันเท่าไหร่ โอ้ยิงขนาดนี้ยังไม่ตันเลยนะ ดูดิ โอ้สงสัยตันอยู่ล้านหนึ่งมั้งนะ อือหือ เออยิงมังกรยิงมังกรโอ้โหตอนนี้มั่วไปหมดแล้วทุกคน คือกดกดไม่ค่อยแบบอือหือกด คือมันนัวเนียมากตอนเนี้ยกดกดมั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ยโอ้โหใครได้วะ ไม่แตกสักอย่างเลยนะ ในเวลาแบบนี้อย่าพยายามไปยิงแบบรัวๆนะเดี๋ยว เงินมันจะหมดไวนะทุกคน โอเคคิวบิกอีกแล้วยิงคิวบิกดูมันจะได้ไหม แตกยากว่ะทุกคนแตกยากว่ะ เออ อ่ะก็ดูกันไปเรื่อยๆก่อนนะ
Three hours later.
ยิงมาได้สักพักก็เหมือนมันไม่มีอะไรไม่ค่อยมีเอ้ยมีมีละ ยิงมาตั้งนานนะทุกคน มาจะได้ขายแม่วันเนี้ย มาเค้กมาหน่อยนี่ อือหือ มาหน่อยมาหน่อย ไม่แตกเลยว่ะทุกคน ยิงมาตั้งแบบสั้นมาตั้งนานน้องยังไม่ได้อะไรเลย โอ้คือแบบยิงนานนะ แต่ตัดอันที่ยิงได้มาให้ดูเนาะ เพราะเดี๋ยวจะเบื่อกัน ก็ถ้ายิงได้แล้วผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขายให้ดูเลยตอนท้ายคลิปนะถ้าใครดูจบ โอเคยิงเค้กไปเฮ้ยได้เค้กมาทุกคน ได้เค้กว่ะได้เค้กว่ะ โอเค เค้กให้แพงนะทุกคน ดูดิได้แลรักในรันด้วย มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย เออ คูณแปด แม่เจ้าเว้ยคูณแปดโอ้โหสี่แสนแปดหมื่น โอเคทุกคนแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งผมว่า
ไว้ชีวิตด้วย
เดี๋ยวผมจะไปขายชิปให้ดูเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตออกก่อนแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมขอออกก่อนแป๊บนึงนะ อ่าทุกคนอันนี้เป็น เขาเรียกว่าที่ผมไปยิงเสริมมานิดหน่อยเนาะจากเมื่อกี้ โอเคก่อนอื่นให้เรามาเลือกเอ่อเขาเรียกว่าไง ให้มาเลือก คนคนที่เราจะขายด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นตัวแทนของแอดมินเลยเนาะ เอ่อพวก Royal เลขตองนะครับ ก็นี่ผมจะส่งให้เลยนะค่าธรรมเนียมก็ประมาณนี้ โอเคผมกดตกลงไปเลยนะตกลงนี่ส่งแล้ว แล้วก็มาดูบันทึกการส่งนะครับ นี่เห็นไหมผมส่งไปหลายรอบนะครับแล้วผมจะ แคปให้เขาดูนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะโอนเงินมาให้เรานะครับถ้าใครยังไม่เคยนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะบอกมานะครับ นี่ครับกดไปที่รูปลายเลยนะครับมันก็จะเด้งมาประมาณนี้ครับ เราก็จะทำการส่งรูปส่งอะไรไปให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะบอกว่า แคปหน้าจอทักแอดมินมาได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่เขา ส่งสลิปเงินมาเลยนะครับ รอมาสักพักนะครับเขาก็จะส่งสลิปมาแบบนี้เลยนะครับ โอเคขออนุญาตเบลอไว้นิดนึงเนาะเราก็มาตรวจดู มันก็เข้าแล้วนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ